โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเนาะก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run:Kingdom นะครับผมเนาะก็ไม่ได้ <laughs> มาเล่นนานนะครับไม่ได้มาทำคลิปนานก็วันนี้มีอัปเดตนะครับก็จะเป็น Cookie Ancient ตัวที่สองเข้ามานะครับก็จะเป็นตัวละครนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับคุกกี้โฮลี่เบอรี่นะครับและอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาพร้อมกับคุกกี้โฮลี่เบอรี่ก็จะเป็นคุกกี้อ่ารสราสเบอรี่นะครับเนาะ อ่านี่เลยนะครับสองตัวนะครับเข้ามาพร้อมกันสองตัวนะครับผมก็ ผมขอพูดก่อนเลยนะครับใครที่เข้าเกมไม่ได้นะครับเพราะว่าช่วงเกมอัปเดตมาผมอัปเดตเสร็จแล้วใช่ไหมผมเข้าเกมไม่ได้นะครับก็ ทีมงานได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าให้เราลบแอปโหลดใหม่นะครับก็ใครที่เข้าไม่ได้ก็ลองแบบลบลบลบเกมแล้วก็โหลดใหม่ดูนะครับเนาะน่าจะเข้าได้แล้วนะครับเพราะว่าผมก็ลองลบทั้งในในคอมดูนะครับก็เข้าได้นะครับลองลบทั้งในมือถือ iOS ดูก็เข้าได้ลบแอปโหลดใหม่นะครับเหมือนมันเป็นบั๊กนะครับเนาะก็ ลองดูนะครับใครที่เข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปอ่านประกาศกันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างคร่าวๆนะครับผมเนาะก็ นี่นะครับ ก็จะมี episode สิบเอ็ด กับ episode สิบสอง เพิ่มเข้ามานะครับตลาดแกนเบอร์รี่นะครับชื่อเนาะแล้วก็พระราชวังแห่งแรงปรารถนาทั้งหมดปกติ and โหมดมืดเลยนะครับเนาะ อ่าสามารถส่งบอลลูนหมีในพื้นที่ episode ใหม่ได้นะครับอ่าเมื่อเคลียร์ stage แล้วก็ปกตินะครับเราก็ต้องเคลียร์ stage ให้ครบแล้วถึงจะส่งบอลลี่เอ่อเยลลี่บอลลี่เอ่อบอลลูนบอลลูน stage นั้นได้นะครับผมเนาะก็นี่นะครับเพิ่มคุกกี้อ่าโฮลี่เบอรี่ Ancient นะครับก็เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับเป็นสายป้องกันนะครับอ่าที่มี skill คำปฏิญาณแห่งโล่ชื่อ skill ก็คือคำปฏิญาณแห่งโล่นะครับเนาะ อ่า คำบรรยาย skill ก็จะประมาณนี้นะครับก็มาอ่านกันได้นะครับอ่ารายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ยังไม่มีของไปสุ่มหรอกนะครับเนาะก็เป็นการสุ่มปกติเลยนะครับก็เป็นการสุ่มแบบเดิมเลยให้เราเก็บแสงนะครับเนาะอย่างอ่า อย่างคุกกี้เพียววานิลาเหมือนเป๊ะเลยนะครับเหมือนคุกกี้เพียวเลยก็คือเก็บแสงแล้วไปสุ่มหาเอาในอ่าไอ้นี่กิจกรรมนะครับครบสองร้อยห้าสิบการันตีหนึ่งตัวนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มคุกกี้รสราสเบอร์รี่รส epic นะครับเป็นสายจู่โจมนะครับเป็นสายจู่โจมที่มี skill เพลงดาบสราสเบอร์รี่นะครับชื่อ skill เนาะแล้วก็จะเป็นอ่าหอคอยแห่งความทรงจำนะครับเนาะสามารถดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างการออกสำรวจเรื่องราวต่างๆได้อันนี้ก็จะเพิ่มเข้ามานะครับสามารถฟื้นฟูหอคอยแห่งความทรงจำได้ต้องมีปราสาทคุกกี้เลเวลสี่ขึ้นไปนะครับถึงจะปลดล็อกหอคอยแห่งความทรงจำได้หอคอยแห่งความทรงจำนะครับเนาะแล้วก็จะนี่เลยนะครับเพิ่มเสียงพากย์ญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะเสียงพากย์ญี่ปุ่นนะครับสามารถเพิ่มเสียงพากย์ตัวละครเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยการอ่าอันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วก็ฟังก์ชันเสียงพากย์นะครับเนาะอ่าอันนี้ก็ไปเป็นการเลือกนะครับแล้วก็จะมีนะครับเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับเซิร์ฟเวอร์ Holy Berry นะครับเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ Holy Berry แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เดิมได้ตั้งชื่อเป็นเซิร์ฟเวอร์ Pure Vanilla นะครับเนาะก็จะเป็นสองเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ Holy Berry คือเซิร์ฟเวอร์สำหรับผู้ ผู้เล่นใหม่นะครับ ส่วนเซิร์ฟเวอร์เพียววานิลาเนี่ยเป็นของผู้เล่นเก่านะครับเนาะหลังจากการอัปเดตวันที่สองนะครับกันยาเป็นต้นไปเมื่อสร้างอ่าใหม่จะสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่อยากจะตามไม่อยากจะเล่นแบบ ไม่อยากจะเล่นตามแบบผู้เล่นเก่าที่เขาไปไกลแล้วอย่างเซิร์ฟเพียววานิลาก็เลือกเซิร์ฟโฮลี่เวอรี่นะครับเพราะว่าเป็นเซิร์ฟที่เขาสร้างมาให้ผู้เล่นใหม่เดี๋ยวผมจะสร้าง เซิร์ฟโฮลี่เวอรี่อีกอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับเอาไว้เล่นเนาะอืมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ แต่ละบัญชีสามารถเลือกได้หนึ่งเซิร์ฟเพียงอ่าเพื่ออ่าแต่ละบัญชีสามารถเลือกได้เพียงหนึ่งเซิร์ฟนะครับไม่สามารถปนกันได้นะครับเนาะอ่าก็ อ่าสมมุติว่า ไอ ดี ใหม่เนี่ยเราสมัครอ่าในเพียววานิลาเราก็ต้องเล่นเพียวนะครับแต่สมมติว่า ไอ ดี ใหม่เราไปสมัครเขาริเวอรี่เราจะเอาของจากเพียวเนี่ยไปริเวอรี่ไม่ได้นะครับเหมือนมันแยกกันนะครับเนาะคนละเซิร์ฟอะเอ้ยไม่ใช่แยกกันนะครับมันเล่นได้แค่เซิร์ฟเดียวนะครับก็ เราต้องเลือกนะครับระหว่างโฮลิเวอรี่กับเพียววานิลานะครับผมว่าไม่น่าเล่นควบคู่กันได้เดี๋ยวเราไปลองดูด้วยนะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวจะเป็นคลิปสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับ หลังจากสร้างอาณาจักรแล้วเราไม่สามารถโอนข้อมูลเกมไปอย่างเซิร์ฟเวอร์อื่นได้ครับผมก็เล่นได้เซิร์ฟนั้นเซิร์ฟเดียวเนาะอ่าโอเค อันนี้ก็เป็นปกติ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจใหม่นะครับอ่าร้านไมเลทเพิ่มหินวิญญาณนะครับ ก็จะเพิ่มมะม่วงมานะครับ แล้วก็ลดไลแลกนะครับอ่า แพ็กเกจนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับแพ็กเกจรวมผงสามชนิดอ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเติมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งปลูกสร้างการผลิตการส่งไอเทมนะครับ เพิ่ม skin ปราสาทนะครับ เออเพิ่มมาแล้ว เราต้องเคลียร์ สิบสองขีดสามสิบ ถึงจะซื้อได้นะ อ่า เพิ่มปุ่มที่สามารถเข้าเมนูปราสาทได้ไหมอยู่ในระหว่างการอัพปราสาท อ่าโอเคนะครับ ปรับ ปรับเวลาการก่อสร้างบ้านช่างไม้ลงตีเหล็ก สิบ วินาทีเป็น สี่ วินะครับ สามารถใช้คริสตัลเพื่อเพิ่มช่องการผลิตเพิ่มได้อีกหนึ่งช่องนะครับเนาะ อ่าไอเทมตกแต่งใหม่นะครับศูนย์วิจัยนมน้ำตาลก็เพิ่มมาแล้วนะครับผมขยายเวลาศูนย์วิจัยนมน้ำตาลนะครับ จนถึงอ่าเลเวลเก้า เมื่อมีปราสาทคุกกี้ถึงเวลสิบสองนะครับเนาะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ ขยายนมน้ำตาลมาอีกแล้วนะครับ ปรับปรุงให้สามารถมองเห็นอ่ารายการวิจัยเป็นอันดับแรกที่เข้าสู่วิจัยนมน้ำตาลโอเคนะครับ อันนี้คือผมค่อนข้างโอเคนะ ปรับปรับปรุงให้สามารถมองเห็นรายการวิจัยล่าสุด อันดับแรกเข้าสู่วิจัยนมน้ำตาลคือ ปกติแล้วเวลาเข้าสู่นมน้ำตาลนะครับผมสมมุติว่าผมอัพไปไกลและอัพคือเลื่อนไปประมาณ สามสี่ ครั้งอ่ะถึงจะไปเจอที่ผมอัพไว้นะครับ แต่เวลาผมเข้าจะอยู่หน้าแรกเราต้องค่อยๆเลื่อนนะครับ แต่อันนี้น่าจะแบบเราอัพถึงตรงนั้นเราก็เปิดไปเจอหน้านั้นเลยเนาะอันนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ ปรับมาก็ดีนะครับทำให้เราสะดวกสบายขึ้น แล้วก็จะเป็น Kingdom Arena นะครับเนาะเพิ่มรางวัลเหรียญแห่งชัยชนะนะครับเนาะก็เราจะได้เหรียญมากขึ้นนะครับผมเนาะเปลี่ยนรายการ skin refresh rate อ่าทุกสามวัน ราคาทุก สาม วันเช่นเดียวกับอ๋อเปลี่ยนนะครับ จะไม่ปรากฏหินวิญญาณ rare และก็ common นะครับ และจะสาเอาแสดงสินค้าวิญญาณ ancient หนึ่งช่องและหินวิญญาณระดับ epic สี่ช่อง โอเคนะครับ ก็คือ Kingdom Arena นะครับ ก็จะเปลี่ยน เอ้ย อันนี้น่าสนใจเนี่ย ก็น่าจะเป็นหินวิญญาณของ Holy Berry หรือเปล่าที่ซื้อใน พี วี พี นะครับ Kingdom Arena นะครับ ก็คือจะแสดงหินวิญญาณระดับ Ancient หนึ่งช่องนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรเราไปดูกัน แล้วก็หินวิญญาณระดับ Epic สี่ช่องด้วยกัน แต่จะใช้เวลารีเหมือนกับอ่าตัว ตัวอ่าเขาเรียกว่ากิจกรรมของนางฟ้าทะเลเลย สาม วันนะครับ ที่ส่งเรือใช้เวลารีสามวันเนาะถึงจะได้นะครับ จะไม่อาจจะไม่ปรากฏผง skill ท็อปปิ้งอ่าจะไม่ปรากฏนะครับเนาะและจะแสดงผง skill ระดับ Epic สองช่องและท็อปปิ้ง Epic สองช่อง ก็เปลี่ยนให้มันดูดีขึ้นฉะนั้นเองนะครับผมเนาะอ่าช่องที่เหลือจะแสดงพวกอ่าพวกไอเทมออโรราดาวประสบการณ์ต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็มาดูเอานะครับ แล้วก็จะเป็นประกาศจับเพิ่มประกาศจับเลเวลสิบนะครับเนาะปรับให้พลังที่แนะนำของเวลหนึ่งถึงเวลเก้ามีความเหมาะสมระดับความยากจริงมากขึ้น อันนี้ก็โอเคนะครับ ประกาศจับซึ่งประกาศจับตอนแรกเนี่ยคือง่ายมากเลย ผมบอกเลยว่าคือแบบมันมันมันเล่นชิลไปเขาก็เลยปรับให้มันเออดูไอ้นี่ขึ้นนะครับผมเนาะอ่ะโอเคอื่นๆนะครับ ปรับปรุงไม่นับจำนวนช่องผง skill ในโกดังนะครับ ปรับปรุงดาวลูกกวาดประสบการณ์ แต่ละช่องอ่าให้เป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จากเดิม เก้าพัน อ่าจาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ดาวลูกกวาดสำหรับคนที่สายดองดาวลูกกวาดไม่อยากเห็นมันรกคลังก็นี่เลยนะครับเขาปรับเป็น เก้า เก้า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะครับ จะได้ลกลกช่องลกลกตาน้อยขึ้นนะครับ แต่มันไม่ลกช่องหรอกเพราะไม่นับเนาะอ่าลดระดับความยากของ episode อ่าหนึ่งขีดสิบสาม สองถึงสี่ เจ็ดขีดยี่สิบ สิบถึงสามสิบเอ็ด ที่มันยากเกินจริงนะครับผม อืม จำแนกไออ่าจำแนกประเภทไอคอนเตือนเรือผจญภัยที่ท่าเรือโอเคอันนี้ก็ดีเพิ่ม skill ที่สามารถใช้ท่อนเยลลี่บีน้ำตาลอ่าแลกซื้อได้สี่ช่องที่ร้านริมหาดของอ่านกทูแคนฟุตตี้นะครับอ่าเพิ่มสินค้านะครับให้เราสามารถซื้อได้เพิ่มมากขึ้นอีกสี่ช่องเราสามารถซื้อได้มากกว่าเดิมนะครับในร้านค้าของแคนฟุตตี้นะครับเนาะเดี๋ยวไปดูกันอ่าปรับปรุงให้สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวหน้าจอได้ด้วยสองนิ้ว ลากทั้งในโหมดแก้ไขพื้นอ่าแล้วก็โหมดเก็บอันนี้ไม่แน่ใจนะ ปรับปรุงให้สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของหน้าจอได้ด้วยการใช้สองนิ้วอ๋อลากในโหมดแก้ไขพื้นอ๋อแล้วโหมดเก็บอืมโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นแก้ไขบั๊กนะครับเนาะมาอ่านเอาเลยนะครับผมก็รายละเอียดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมเนาะก็โอ้โหยาวนะครับอ่ะมาในส่วนแรกเลยนะครับที่เราพูดกันนะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับอ่ะตรงนี้เลยนะครับถามว่าอยู่ตรงไหนนะครับนี่เลยให้เราเลื่อนมานะครับจะอยู่ตรงซ้ายมือใกล้ๆกับอ่าเขาเรียกว่าใกล้ๆกับศูนย์รถไฟเลยนะครับถามว่าเราอ่ะจะปลดได้ยังไงนะครับเราต้องมีปราสาทเนี่ยปราสาทคุกกี้อันเนี่ยเวลสี่ขึ้นไปนะครับต้องอัพให้เวลสี่ขึ้นไปนะครับแล้วเราต้องใช้ ต้องใช้นี่นะครับอีเตอร์อีเตอร์อีเตอร์ทนทานเนี่ยสี่อันเพื่อปลดล็อกนะครับใช้เวลาประมาณสิบวิไม่นานครับผมแล้วพอกดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เราก็มากดรับเพชรได้นะครับเนาะเพราะเราผ่านไปอะไรดูเนื้อเรื่องผ่านไปแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามารับเพชรกันเลยนะครับเนาะ อ่า ก็จะเป็นโหมดดูเนื้อเรื่องนะครับ ว่าว่าเราผ่านแบบไหนมาแล้วบ้างนี่นะครับ อ่ะ ว่าเราแบบ เอ้ย สมมุติว่าผมลืมดูเนื้อเรื่องด่านเนี่ย ผมอยากกลับไปดูว่า เอ้ย เขาอธิบายยังไงเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะ ก็ค่อนข้างโอเค สามารถย้อนดูเนื้อเรื่องได้แบบง่ายขึ้นนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปรับเพชรก่อนนะครับ ผ่านเนื้อเรื่อง น่าจะได้เยอะเลยนะตรงเนี้ย อืม สามร้อยเพชรนะครับ อ่า กดผิดกดถูกนะครับ อ่ะ สามร้อยเพชรนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องใหม่ episode สิบ อ่า สิบเอ็ด เนาะ ใช่ไหม ใช่ สิบเอ็ด ไหม อ๋อ ตลาดเบอร์รี่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมขอรับเพชรก่อน อันนี้ก็จะเป็นบันทึกพิเศษนะครับผม อ่า รับมาเลยนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นหมู่เกาะท็อป อ่า Tropical Soda นะครับผม ยังเคลียร์ไม่เสร็จ อันนี้เรื่องราวคุกกี้นะ เสร็จแล้ว อ่ะ โอเคนะครับ ก็แบ่งแยกกันค่อนข้างโอเค เป็นเนื้อเรื่อง ก็มารับเพชรกันได้นะครับ อ่ะ ก่อนที่จะไปในส่วนต่อไปนะครับ ก็ทางเกมนะครับ ได้แจกของรางวัลมานะครับ ก็เป็นชดเชยนะครับ ในความที่ไม่สะดวกอัปเดตช้านะครับ ก็ได้มา ห้าพัน นะครับ อันนี้เป็นคริสตัลแทนคำขอบคุณจากใจก็ อ่ะ ห้าพัน นะครับ และอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับบัคเชอร์เบตนะครับ ก็รางวัลชดเชยบัคเชอร์เบตก็รวมๆแล้วก็ อ่า รางวัลชดเชยบัค skill คุกกี้เชอร์เบตตามเวลนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอาจจะต้องอัพเวลผมนะ ถึงจะได้รางวัลตามนี้นะ สำหรับคนที่มีตัวละครเชอร์เบตนะ ก็ได้มาอีก ห้าพัน นะครับ แล้วก็ อ่า ได้ Kingdom Arena นะครับ ก็ดี เดี๋ยวผมจะได้ไปไต่เก็บเหรียญ เดี๋ยวไปดูด้วยนะครับว่า Kingdom Arena เพิ่มอะไรมาบ้างนะครับผม กดรับมาทั้งหมดเลย สี่สิบสอง โอ้โห เยอะมากนะครับ เนาะ ก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นไอ้นี่ศูนย์วิจัยนมน้ำตาลนะครับ ที่เขาแก้ไขมาเนาะ ที่ให้มันดูง่ายขึ้นนะครับเนาะ เพราะว่าตอนแรกผมก็เป็นนะครับผม อ่า โอเค ส่งไปก่อนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นศูนย์วิจัยนมน้ำตาลนี่เลยนะครับเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันใช่หรือเปล่าที่ผมคิดหรือเปล่านะ ก็ปกติแล้วอ่ะ คือเวลาผมอัพอ่ะ ผมจะอัพมาประมาณนี้นะครับ อัพมาให้มันไกลๆประมาณนี้ อ่า สมมติว่าผมอัพนี้ปุ๊บ อ่า อัพไม่ได้นะครับ อ่ะ ปกติแล้วอ่ะ คือผมอาจจะอัพอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วพอเวลาผมกดออกปุ๊บอ่ะ ผมกดเข้ามาใหม่นะครับ แล้วเนี่ยเห็นไหม มันจะมาตรงนี้เลย ปกติแล้วอ่ะ ตอน ตอนแรก ตอนที่ยังไม่อัปเดตอ่ะ ผมจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ คือแล้ว คือแบบเวลาผมเข้ามาใหม่เนี่ย ทุกคนเข้าใจไหม มันจะมาหน้าแรกเนี่ย เออ แล้วคือแบบผมต้องมานั่งเลื่อนอ่ะนะครับ เนี่ย มานั่งเลื่อนไกลมากอ่ะ มาอยู่หน้าแรกเนี่ย ผมก็ต้องมานั่งเลื่อนแบบเนี้ย เพื่อไปอัพเนาะ ก็โอเค ระบบนี้ก็โอเค ทำให้ผมแบบง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเก็บของไว้อัพด้วยเนาะ โอเค รีบๆอัพนะครับ เพราะว่าต้องรีบทำอันนี้นะครับ เดี๋ยวตามเขาไม่ทัน <laughs> อ๋อ โอเคนะครับ ก็ ก็ดีนะครับ ปรับมาก็ดี เดี๋ยวเราไปดูใน อ่า ที่เขาเพิ่มมาสี่ช่องนะครับ ก็จะเป็น อ่า ร้านค้าริมหาดใช่ไหม ฟุตตี้ที่เพิ่มมาอีกสี่ช่องใช่ไหม อ่า นี่เลยนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอ reset ก่อนละกันนะครับผม อ่ะ ปึ๊บ โอเคนะครับ อ่ะก็น่าจะเพิ่มมาจริงนะ ผมรู้สึกว่ามันเยอะกว่าเดิมนะ อ่า ความรู้สึกความรู้สึกนะครับผม โอเค อ่ะ อุ้ยสามร้อยกว่าอันแลกนมสี่อันเหรอเนี่ย เก็บไว้ก่อนละกันนะครับ อืม อ่ะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นเอ่อของ Arena นะครับ Kingdom Arena ใช่ไหม อ่า Arena Arena นะครับ อันนี้ Typical Soda ไม่น่ามีอะไรเพิ่มแล้วเนาะอันนี้ อ่า น่าจะหมดแล้วนะครับผม อ่ะ โอเค หมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวไป อ่า Kingdom Arena นะครับ ที่น่าจะมีเพิ่มมานะครับ ก็จะเป็น อ่า นี่เลยนะครับ นี่ โอ้โห เป็นเพียววานิลามาขายเนาะ อ๋อ โอเค โอเคนะครับ ก็รอสามวันนะ ผมซื้อเลย ไม่แพงนะ ฉีดชิ้นหนึ่งหกร้อยเนี่ย ผมนึกว่าจะแพงนะ โอเคนะครับ ก็ซื้อเก็บไว้เลยนะครับ เพียววานิลาเนาะ ก็ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็นี่นะครับ มีคุกกี้เศษ Ancient หนึ่งเศษให้เรามาหาซื้อใน พี วี พี นะครับ ก็มีจำกัดครั้งการซื้อด้วยเนาะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ปะไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็หอคอย อ่า อ่า หอคอยรีแล้วนะครับ อย่าลืมมาเล่นกันนะ หอคอยรีที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า หอคอยรีแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมมาไต่กันนะครับผมเนาะ อืม แล้วก็ประกาศจับใช่ไหมที่เขาว่าเพิ่มให้มันยากขึ้น เดี๋ยวเราไปลองกันสักหน่อยเนาะ อ่า จะเพิ่มเป็นด่านสิบมาปกติจะมีแค่เก้าด่านนะครับ ก็จะได้ของรางวัลเยอะขึ้น เดี๋ยวไปดูว่ามันยากขึ้นหรือเปล่านะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมขอใช้ทีม อ่า เอาป้องกันไปก่อนเลยแล้วกัน เผื่อมันจะยากอะเนาะ เพราะว่าเขาปรับระดับความให้มันดูสมจริงมากขึ้นนะ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะสมจริงมากขึ้นหรือเปล่านะครับ จะยากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ยากขึ้นมากแค่ไหนนะ เดี๋ยวไปดูเนาะ อ่า
도망치지 않겠어요.
อ่ะ โอเค กดไปเลยครับ สักเกมหนึ่งเนาะ อ่ะ กดอัตโนมัติ น่าจะผ่านได้อยู่เนาะ อัตโนมัติ
바다의 힘을
숨어도 소용없어. 도망쳐 보시죠. 물러설 수 없어요. 몽땅 부숴져버려. 도망쳐 보시죠. 물러설 수 없어요.
바다의 힘을
숨어도 소용없어.
อ่า โอเคนะครับ จึ๊บจึ๊บ ก็ไม่ได้ยากเกินไปก็โอเคนะครับก็ยังถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยาก
도망 쳐보 시죠. 물러설 수 없어 요.
바다의 힘을
ขนาดนั้นก็ผ่านได้อะครับเนาะ ถ้าปั้นตัวมาค่อนข้างโอเคนะครับ อืม
도망쳐 보시죠.
ผมคิดว่าคนที่ผ่านเก้าชิวๆก็เล่นสิบก็น่าจะผ่านได้นะครับ
물 러설 수 없어요.
ไม่น่ายากเนาะ อืมฮึ
숨어도 소용없어.
바다의 힘을
อ๋อ ก็โอเคนะครับ ก็อัพมาก็ดีคือเนี่ยผมว่ามันได้น้อย ค่อนข้างน้อยเลยผง skill อ่ะ คือเพิ่มมาให้มันได้เยอะกว่าเดิมก็ยังดีนะครับเพราะว่า
이 정도 면 도움이 됐겠죠?
โอ้ ผมหาผง skill กว่าจะไปอัพได้แต่ละตัวคือน้อยมากเลยอะเนาะ ทำแต่ละตัวนะครับเนาะ อืม อันนี้เป็นรูปเออราสเบอร์รี่เนาะอืม อ่ะโอเคก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับเนาะไม่ได้ยากเกินไปไม่ได้อะไรเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าคุกกี้มันตันแค่หกสิบใช่ไหมผมกลัวว่าคุกกี้จะตันเจ็ดสิบมากเลยอ่ะ
예전에 도 다 함 께 모험을 하곤 했 어요.
อ๋อโอเคนะครับ ถ้าคุกกี้ตันเจ็ดสิบนี่ผมเหนื่อยเลยนะ <laughs> โอ้ทำหกสิบแต่ละตัวนี่ก็เหนื่อยแล้วนะครับผมเนาะอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้คร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะอ๋อก็ไม่น่ามีอะไรตกหล่นนะผมไม่น่ามีอะไรตกหล่นแล้วใช่ไหมน่าจะหมดแล้วนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมเนาะอ๋อแล้วก็เออจะมีอันนึงใช่ไหมนี่จะเป็นปราสาทนะครับปราสาทสีใหม่ค่อนข้างสวยเลยนะนี่ธีมสีชมพูชมพูนะครับเดี๋ยวผมก็จะหาเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็น episode ใหม่เดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมค่อยมา ไต่เอาที่หลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม
큰일이에요.
อ่า นี่เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็นี่นะครับจะเป็นแสงความปรารถนานะครับต้องเก็บให้ครบแล้วก็มาสุ่มเอาปกติเลยนะครับผมเนาะ อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีนี่เลยกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับเคลียร์ประกาศจับอ่าไต่อ่านี่นะครับอ่านี่นี่เคลียร์ประกาศจับสุ่มคุกกี้ครบอ่าเข้าสู่ Kingdom Arena ครบกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับก็จะได้แสงและของรางวัลตามนี้เลยเดี๋ยวเราดองแสงดองอะไรสุ่มกันทีเดียวนะครับเนาะอ่าและอันนี้ก็จะเป็นรางวัลเคลียร์ episode เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าเช็คชื่อนะครับเช็คชื่อแบบอ่าเช็คชื่อ เปิดตัวคุกกี้เฮอรี่เบอรี่นะครับก็อย่าลืมมาเช็คนะครับวันละพันวันละพันเลยนะก็รวมๆแล้วมีทั้งหมดเอ่อสิบสี่วันนะครับสิบสี่วันก็ ถึงสิบสี่ไหมสองสี่หกแปดประมาณสิบสองวันเนาะอ่ะสิบสองวันนะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรเลยนะครับเยอะอยู่นะก็หมดแล้วนะครับมีประมาณนี้นะครับไม่น่ามีอะไรตกหล่นแล้วนะครับเนาะก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดตนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปสุ่มคุกกี้รัสเบอร์รี่นะครับเนาะเดี๋ยวมารีวิวกันด้วยว่า skill เป็นยังไงน่าปั้นไหมโหดไหมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ